สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคำสั่งในโหมดของ Express Tool นะครับ ก็จะมีโหมดที่เป็นโหมด Modify Text นะครับ ก็จะเป็นการใช้ Extrude Text นะครับใน AutoCAD นะครับ ก็ใช้ความสำคัญวันนี้นะครับ ก็คือจะสร้าง Text CAD นะครับ ให้กลายเป็น 3D Solid นะครับ อันดับแรกเราก็เตรียม text นะครับ ก็คือใช้คำสั่ง text นะครับ อาจจะพิมพ์ T แล้วก็ enter ขึ้นมา แล้วก็คลิกลงไปแล้วก็ลากวาง text ที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามาดู property นะครับ ตอนนี้ text จะเป็น mtext นะครับ โดย height อยู่ที่ 0.2 นะครับ ลองใส่ไปสัก 100 นะครับ ก็จะเห็นว่า text ได้ขยายขึ้นมาครับในที่นี้นะครับ text คำสั่ง text ในโปรแกรม AutoCAD นะครับ จะไม่สามารถ extrude เป็น 3D Solid ได้โดยตรงนะครับ จะต้องผ่านการ export ทำให้เป็นเส้นลายก่อนนะครับ โดย export นั้นจะอยู่ที่แถบ Extension Tool นะครับ เลือกไปที่ Export Text นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ตัวหนังสือนะครับ ก็ Enter ไปทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะทำการ Export Text ออกมาให้นะครับ โดยเขาจะแบ่ง Export โดยเขาจะทำให้ Text นะครับ เป็นการ Convert Text ให้กลายเป็นเส้นลายนะครับ หรือเป็น Polyline นะครับ ก็คือมันจะอยู่ในรูปแบบของเส้นนะครับ การ Export นะครับ จะมีข้อจำกัดก็คือจะต้องเป็นแนวระนาบแพนที่เป็นแนวระนาบของแพนนะครับ อาจจะเป็น Front Side Top ได้หมดนะครับ แต่ถ้าอยู่ในลักษณะ ISO หรือเอียงแบบนี้นะครับ จะไม่สามารถทำการ Export Text ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการ Export Text นะครับ เราจะต้องปรับ Text ให้อยู่ในแนวระนาบที่เป็นแนวระนาบหน้าตรงนะครับ คลิกที่คำสั่งมาโดยตรงแล้วมาคลิกที่ Text แล้ว Enter ก็ได้ผลลัพธ์เช่นกันนะครับ หรือจะคลิกที่ Text เอาไว้แล้วก็ไปคลิกที่คำสั่ง ก็จะได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกัน ตอนนี้พอหลังจากที่ Text ถูก convert ให้เป็นเส้นลายหรือ polyline แล้วนั้น ถ้าเราทำการ extrude ขึ้นมานะครับ เขาจะยังมีเส้น เขาจะยัง โดนแบ่งออกเป็นชิ้นๆนะครับ ตามลักษณะที่โปรแกรมเขาได้ทำการแบ่งออกเป็นลายเส้นให้นะครับ เราจะต้องทำการ Union นะครับ เพื่อให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เวลามองจะได้สวยงามแล้วเวลาที่เรา ทำการ move นะครับ ก็จะได้ คลิกทีเดียวนะครับ ก็จะได้ติดเป็น ตัวหนังสือเป็นตัวเป็นตัวแบบนี้ไปเลยนะครับ ตัวหนังสือก็ จะสามารถบอก dimension ได้นะครับ อย่างอันนี้ ตัวหนังสือกว้างอยู่ที่ 457 นะครับ ความสูงครับ ก็คือเขาจะมี point ที่สามารถ บอกขนาดได้นะครับ ให้เราเอาไปแปะในโมเดลเรานะครับ เขาจะโชว์ขึ้นมานะครับ ใน Navisworks นะครับ แล้วก็ตอนที่เรา render Navisworks เขาก็จะยังโชว์อยู่นะครับ ไม่เหมือน Text ธรรมดา Text ธรรมดาถ้าเกิดเรา ไป render ใน Navisworks เขาจะไม่โชว์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมคงจบ การใช้งานคำสั่ง Modify Text แต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนครับ ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้พบเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ